ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ช่องไหนคะ
อันนี้ช่องพี่แก้มบุ๋มนะคะ
อ้าวเหรอ
แก้มบุ๋มแก้มบุ๋มนะคะเข้าช่องแก้มบุ๋มอะไรนะ Live Channel นะคะ
ใช่ค่ะชื่อมันจะยาวๆนิดนึงนะคะ
แต่ว่าเป็นพื้นหลังเป็นของคุณแน็กนะคะ คุณชาลีนั่นเองนะคะ
มายืมพื้นที่เขาค่ะมายืมบ้านเขามายืมคน
พี่บุ๋มคิดซะว่าเป็นบ้านตัวเองเพราะหนูก็ไม่เคยเกรงใจมันเหมือนกัน
วันนี้คุณแม่กระต่ายนะคะ ได้คลอดลูกมาหนึ่งคลอก
ว้าว
ลูกๆเลยมาขายมะขามกันค่ะทุกคนค่ะ
ว้าว
ให้คุณแม่กระต่ายยืนกลางนะพวกเรา
แม่ค่ะ
ไม่เป็นไร
แม่แม่
มัมมัม
น้องตัวแม่เลยอ่ะใครอยากได้มะขามกดที่ตะกร้ากันเลยนะจ๊ะ
ติดตามใจตังด้วยนะคะขอบคุณที่ใจนะคะขอบคุณค่ะทุกคนซื้อเยอะๆนะคะ
ใช่ซื้อเยอะๆนะคะ กามินจะได้อยู่เมืองไทยนานๆซื้อเยอะๆเพราะว่ากามินน่ะชอบเมืองไทย แล้วคนต้องซื้อของกามินเยอะๆ แล้วชอบคนไทยด้วย
Yeah
yes อยู่ฟังรู้เรื่องเปล่าชอบคนไทย
yeah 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 ชอบคนไทย
ชอบคนไทยคนไทยน่ารักเนาะ
กามินชอบใครไหน
กามิน
กามินชอบ
โอ้โหอ่ะอ่ะอีกอีกอ๋อซักซื้อซักซื้อ
น่ารักมาก
โอ้น่ารัก
น่ารักมากเลยอ่ะ
ถุงเท้า
ถุงเท้าน่ารักมากเลย กี่สีเนี่ยกามิน one two three four five
Five
ห้าสี
ห้าสีเท่าไหร่
อยู่ไหน
โอ้
ไอเป็นเพื่อน
ทุกคนเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่โอ้ราคาเท่าไหร่คะ
Yeah
โอ้โอ้
เท่าไหร่คะ you
ไอได้ยินอีกอย่างหนึ่ง
บล็อกสองเซตเหลือ
สองเซต
สองเซตค่ะจากแปดร้อยเก้าสิบ
สองเซตก็คือ
นะคะ
ก็คือก็คือสิบ
เหลือ หกร้อยแปดสิบเก้าบาท
ทุกคนถุงเท้าซันริโออ่ะซันริโอ Japan Japanese made in Japanese น่ารักมีดีใจไลมากได้เจ้าวิ่งเจ้าชายน่ารักที่สุดเจ้าอีเจ้าอี where where น่ารักน่ารัก
Little Star นะคะ
หนึ่งกล่องมีห้าคู่นะคะ
เป็นลายออกใหม่นะคะหนึ่งกล่องจะเป็นแบบนี้
ใช่นี่เป็นสีใหม่ใช่ไหมคะ
สี สวยมากสีน่ารักน่ารักจริง
แนั่นแหละข้างบนนะ
แมทแมนก็น่ารัก อันนี้จริงๆปาตังโกเซ่จริงๆพี่สัน
ว้ายกล่องจะเป็นแบบนี้กี่นาทีนะคะ
ทุกคนรีบกดกันนะคะ flash sale อยู่นะคะ
สีเซ่มันรสชาติ
อันไหน flash sale อยู่คะถุงเท้า flash sale อยู่นะ
ถุงเท้าซาริโออันนี้นะคะขายในห้างนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ มี ห้า คู่เหลือแค่ สามร้อยแปดสิบเก้า บาทค่ะ
น่ารัก
สามร้อย สามร้อยแปดสิบเก้า บาทคือห้าคู่เป็นลายลิขสิทธิ์แท้นะคะ ว้าว สวยงาม
ได้ห้า
เนื้อดีด้วย
ว้าวว้าวว้าว
ว้า ว
flash sale ซื้อเลย
เนื้อดีมากเลยอ่ะ
ซื้อให้โมเดล
จริงๆน่ารักน่ารัก
อันนี้ลายใหม่ใช่ไหมคะพี่เปิ้ลคะ
ใช่ อันนี้นะคะให้เพื่อนๆดูนะคะหนึ่งหนึ่งแพ็คอะค่ะ จะได้ห้าคู่แบบนี้เลยห้าสี
โอ้ยสีน่ารักมาก
สีห้าคู่ น่ารักมาก
สีแบบพัดทงพัดเทลเทลอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะคู่
หมีหมีชอบหมีชอบ
มีชอบทุกคนอร่อยมากๆเชียร์นะคะ
หมีชอบสีนี้
ใครเป็นคนทำ
ใครเป็นคนทำ
พี่หมี
พี่หมี
พี่หมีเป็นคงท
พี่มีเป็นคนทำพี่มีหิวมากๆอันนี้อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆมีชอบไม่มีชอบจริง
แล้วก็ถุงเท้ามีลายนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ลายนี้จะเป็นลาย cinnamon นะคะ จะได้ทั้งหมด ห้า สีแบบนี้เลย ห้า สี ห้า ลาย หนึ่งแพ็คนะคะ สามร้อยกว่าบาท ตอนนี้ flash sale นะคะ ต้องรีบซื้อนะคะ
ๆโอ้โหถูกมาก
ตอนแก้มบุ๋มตอนนี้จะเงียบๆเพราะว่าน้องแก้มบุ๋มกดรัวเลยค่ะรัวเพราะว่าแก้มบุ๋ม
เอาเอาไปให้หลาน
กดสั่งรัวเลยค่ะ
เนื้อดีมากเลยนะคะ เนื้อดีมาก
อันนี้เป็นลายลิขสิทธิ์แท้ผ้า cotton นะคะ นี่ซาริโอแท้นะคะ
ำสวยจริงๆสวยจริงยืดมาก
น่ารักน่ารัก
ซาริโอแท้
ดึงครับ ดึงนะครับ ยืดมาก
เป็นไงล่ะ
ยืดมาก
สำหรับผู้ชายนะคะจะมีลายนี้ด้วยนะคะ น้องแบทแบทมารู
มารู้
แบดแบด
แบทแบทมารูก็จะได้ห้าสีห้าลายแบบนี้เลยนะคะ
찰리는 아직 다 찰리 아직 이거 신고 다녀요.
อ๋อชาลีก็ใส่อันนี้
ใช่
찰리.
นี่นะคะ
น่ารักน่ารัก
น่ารักมาก
รอบที่แล้วขายดีมากแบบ
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าจะขายได้ประมาณสามสี่ล้าน
ขอ เพลงเพลงหนึ่งได้ไหมคะ
อุ้ย คนเต้นเต้น
ขอหนึ่งเพลงเราเต้นคนพี่พีชหน่อย
บอกเขาให้เต้นร้องเพลง
แดนแดน
แค่ได้เลยชอบทานมากเลยพี่
แดนรวมกันหมดเลยเลย
กามินนำหน้าแดน
แดนมาเร็ว
นั้นเป็นวง
ไป
แดนเป็นวงกลมกามิน
ขอเพลงมันวันนี้ได้ไหม
มาขายถุงเท้าต่อ
ไม่ว่าไม่ใช่อะไรนะ
เอาว่าแล้วก็มามองเลือกถุงเท้าต่อ
แม็กเริ่มสร้างทีมแล้วตอนเนี้ย
นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยใครชอบสีสดใสเนี่ยใครชอบสีสดใสเนี่ยก็มีนะคะ อย่างที่กามินถือนี่ก็จะเป็นสีแบบเขาเรียกอะไรนะ สีแบบผู้ชายหน่อยเนาะ
ใช่ได้ทำ
ผู้ชายหน่อย อันนี้ก็สีผู้หญิงหวานๆแบบกามินเนาะ
แต่ถ้าใครชอบสี
น่ารักน่ารักมาก
น่ารักน่ารักมาก
อันนี้น่ารักสีสวยมากมาก
แม่ค่ะ แล้วรอบที่แล้วมีคน
มีสามลายนะคะเพื่อน
เหรอรอบที่แล้วมีคนกดไม่ทันเนี่ย รอบนี้ก็รีบกดเลยนะคะ เพราะว่ามีสีให้เลือกเยอะแยะเลย
ๆตัวนี้นะคะ สี่ร้อยห้าสิบ ได้ ห้า คู่นะคะ ลดเหลือแค่ สามร้อยแปดสิบเก้า ได้ ห้า คู่ตกคู่เท่าไหร่คะ ขอลดขอหารหน่อย
สามนาที
เหลือสามร้อยเท่าไหร่นะ
ห้าคู่ละ ร้อยหกสิบเจ็ด บาท เป็นลายลิขสิทธิ์แท้นะคะ
คู่ละ
ใช่ คู่ละ ร้อยหกสิบเจ็ด บาทลิขสิทธิ์แท้ แล้วก็ไม่
ร้อยหกสิบเจ็ด
เอ้ย เดี๋ยวเขาพี่
เจ๊ผิดแล้ว
ถูกนะ
บ้าของคู่ละร้อยเจ๊
เจ็ดสิบเจ็ด บาทเจ๊ขอโทษ
คู่เท่าไหร่นะคู่เท่าไหร่นะ
ไล่ไล่ไล่เจ๊เพิ่งไล่เจ๊ออกนะ
ไอ้แน็กไม่อยู่นะเนี่ยไม่งั้นแน็กด่าเจ๊ไปแล้วนะเนี่ย
มาแล้วผู้คุมตลาด นี่นี่คือผู้คุมตลาดค่ะ
สามร้อยแปดสิบเก้าหารห้าเจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดเจ็ดค่ะ
พี่เปิ้ลขอโทษนะคะ เกือบแล้วเกือบแล้วกัดเกือบกัดหัวพี่เปิ้ลละ
คู่ละเจ็ดสิบเจ็ดเท่านั้นค่ะ เพราะว่าเราไม่เอาของแพงมาขายนะคะ เอาของที่ราคาน่ารักมาให้ทุกคนนะคะ ดังนั้นนะคะ ในราคาลิขสิทธิ์แบบนี้ราคาเท่านี้นะคะ ซื้อไปเลยนะคะ รับรองว่ามันใช้ดีมาก ทุกคนเดี๋ยวดูความยืดมานิดนึง ดู
ใช่
ไม่ย้วยนะทุกคนมันยืดได้แบบสุดยอดมาก
และจริงๆแล้วใส่ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เนาะ
ดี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 จริงๆ
เห็นไหมเห็นไหมดีมาก
สวยด้วย
ดีมากนะคะทุกคนแบบมันยืดได้แบบสุดยอดมากนะคะทุกคนดีจริงๆนะคะ ใครที่อยากได้ถุงเท้าดีๆนะคะ ราคาเท่านี้ปกติลายลิขสิทธิ์ไม่มีทางได้ราคานี้แน่นอน ซื้อเลยค่ะ ซื้อเลยค่ะ
ซื้อเลยนะคะ
น่ารักจังจริง
กามินแบบ you remember นะ
ๆ Yeah, I remember.
เราขายดีมากนะ นี่เขาเพิ่งทำลายใหม่มา new collection
Yes, I know. 그때는 이게 없었어요.
อ๋อ ตอนนั้นไม่มีลายนี้นะ
ใช่ลายใหม่น่ารักมากเป็นสไตล์
ใช่ และอันนี้ก็สำหรับนะ เด็กๆ ที่น่ารักน่ารักผู้ชายเนาะสีดำๆอย่างนี้จะได้ไม่ต้องอะไรนะคะ
แบนๆ
ซักบ่อยแบนๆได้นะคะอ้าวมีเยอะมาก
ทุกคนน่ารักจังๆสวยนะคะ
มีหลายสีหลายลายเลยนะคะ อ้าวรีบๆเลยนะ
ใครที่ F ไม่ทันงวดที่แล้วนะคะงวดนี้รีบเลยนะคะ
Yeah.
กามินชอบสีไหนเออ you you like color
아니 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 green. Green 컬러 น่ารักมาก
โอ้ โอ้น่ารักมากๆสีเขียวกามินก็ชอบภาษาไทยสีเขียวภาษาอังกฤษ
Green
green
กามินบอกเลยว่าเนี่ยชาลีชอบ
green
กามินบอกว่าชาลี like
Yeah.
ชาลี like
แล้วรู้ด้วยเหรอว่าชาลีชอบสีไหน ชาลีชอบสีไหน ชาลี like
찰리는 찰리는 그 이거 없었어서 그 뭐지 이런 거 신고 다니고.
อ๋อตอนตอนตอนเนี้ยชาลียังไม่มีลายนี้นะคะ ก็เลยเนี่ยใส่
이건 new collection.
แล้วชาลีไปไหนรีบมา F เลยลูกรีบมา F เดี๋ยวหมดเนาะเดี๋ยวหมด
น่ารัก
เอาเอาเอาไปแล้วแม่ค้าตลาดมาอีกนะแม่ค้าตลาดของตลาดอ่ะ
กดตะกร้าได้เลยนะคะกดติดตามใจกันด้วยนะคะทุกคน
กดเลยนะคะ
สิบนาทีนะคะ
flash sale สิบนาทีเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณกดตอนนี้คุณจะได้ถุงเท้าลายลิขสิทธิ์ที่ราคาน่ารักมากไปนะคะ รีบกดเลยนะคะกามินชอบลายไหน
Yeah
ชอบ
아니 아니 new 아니 아니 가민 가민 choice here because สีสวย and น่ารักน่ารักจริง
อ๋อชอบแบบนี้เพราะว่าสีสวยแล้วก็น่ารักนะคะ
질이 좋다. 질이 좋아요, 여러분 어떻게 얘기해요?
สีสวย
คุณภาพอะไรนะ
질이 좋다. 질.
อ่ะคุณภาพดีอะ
อืมคุณภาพดี
ดีนะคะทุกคน
เลือกลายได้เลยนะคะ ทุกคนตอนนี้ตกคู่ละ เจ็ดสิบเจ็ด บาทเท่านั้นนะคะ คู่ละ เจ็ดสิบเจ็ด บาทกามินหนึ่งคู่เนี่ย เจ็ดสิบเจ็ด บาท
เจ็ดสิบเจ็ดบาท
เออต่อคู่นะ ถูกมากเลยนะคะ
ถูกมากจริงๆเจ็ดสิบเจ็ดถูกมากมากจริงๆ
โอเคลาย
เปลี่ยนสลับลูก
เอาเปลี่ยนค่ะ มาค่ะ
เจ้าของตลาดให้ให้คนมาเช่าตลาดเข้าบ้างไปไปไป
เอาไปจ้า
สวัสดีค่ะบันนี่แอนนี่ค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
แนะนำหน่อยค่ะ แนะนำหน่อยชอบลายไหนคะที่อยู่ใส่ตอนนี้คือลายอะไรเอ่ย
อันนี้ cinnamon เอ้ยอะไรนะ
Cinnamon
Cinnamoroll
Cinnamon
Cinnamon cinnamon roll cinnamon roll
ดูน่ารักมากเลย เป็นลายที่เราแบบใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กใช่ไหม
ใช่เด็กๆต้อง
เออ
ใช้ซาริโอนะคะซาริโอน่ารัก
พอโตมาก็เอาไปใส่ไปชุดไปเที่ยวแบบว่า match ได้หมด
อ่าใช่
แย่งลูกมาได้มาใส่ได้ด้วย
Cinnamon roll
ก็สามารถใส่ที่มือได้เหมือนกันและใส่ที่รองเท้าได้เหมือนกันนะคะเพราะมันน่ารัก
เอาแบวๆได้
มาแบวๆก็คือพอใส่ที่มือมันก็แบว
หนูใส่
เร็วเกิน
น่ารัก
มานี่สิโทษทีนะ
Yeah.
ปาปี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 ปาไปเอออยู่ดูอะไรอ่ะโทษนะ อยู่บ้านนี้ไม่มีใครปกติเลยเหรอฮะ
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนลายอันนี้ใช่ไหม
เรื่อยเอา
แล้วของกามิน
ไม่แล้วประเด็นคือพี่บุ๋มชอบด้วย
ไม่
แล้วตอนนี้พี่บุ๋มมันหาเห่าให้หนู
ดูลายเยอะมาก
เพื่อนๆคะมันมีแบบว่าแพ็คคู่แพ็คคู่นะคะ
เจ้าหญิง
เจ้าชายเจ้าหญิง
เจ้าหญิงเจ้าชาย
นี่เจ้าชาย
อันนี้จะมีสามลายนะคะ มีสีเขียว
สีนี้สีด้วยด้วย
สีชมพูกับสีเหลือง
ขอบคุณขอบคุณที่ช่วยมากค่ะขอบคุณค่ะทุกคน
อันนี้คือสีพาสเทลที่โทนที่ถูกต้องเลยนะคะ ดูสิ
จริงๆน่ารักมากๆจริง
สีคือใส่กับชุดอะไรก็ได้เนอะจริงๆแล้วอ่ะมันน่ารัก
ซื้อไปให้ลูกสาวแล้วก็แย่งลูกสาวมาใส่
แล้วคุณภาพคือดีมากๆเลยนะคะ
ของซาริโอคือแบบว่าเขาก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะ
อ่ะความยืดของมันเป็นไง
ความยืดความยืดดูนะ
แล้วพี่บุ๋มชอบเลยนะให้ใส่อย่างเงี้ยเอาโชว์หน่อยสิบ้างมา
ไปโชว์หน่อยนะ
บ้างโชว์หน่อยสิ
เพื่อซื้อไปใส่เท้าใส่มือแต่ใส่สี
มีกี่สี
พี่เดนะพี่เด
สีเอ่ย
ซื้ออะไรเยอะแยะเจ๊
หลายสีทุก
อ๋อมีสี
นี่มีสีนี้ นี่โชว์โชว์เร็ว
ก็มีมีสีชมพู
มีสีไหนอีกเมื่อกี้เห็นหลายสีมากเลย
มีสีสีนะคะทุกคน เอ้ยมีสีเหลืองด้วยห้าสีค่ะลายนี้
สีม่วงนั่นไง
อ่ะนี่
นี่น่ารัก
เอ้ามีหลายสีเลย
นี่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 อันนี้ขายยังไงนะคะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะเจเปิ้ล
ราคา
ตอนนี้เช็คดูได้เลยเพราะว่าตก
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ